เรื่องของ เอ ไอ App ครับมีการจัดอันดับในจีนครับ ถ้าบ้านเราใช้ ChatGPT นะใช้ Gemini ใช้ Claude ใช้อะไรก็ว่ากันไปถูกป่ะหรือว่า International เขาก็ใช้ประมาณนี้ ปรากฏว่าเราอยากรู้ไหมว่าคนจีนใช้อะไรนะครับสามอันดับแรกจัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าอันดับที่ หนึ่ง ครับ ใช้ตัวเป่านะครับนี่ครับตัวเป่าคือ เอ ไอ อันดับหนึ่งในจีนนะครับแล้วก็เกินครึ่งของตลาดนะครับ more than half using เอ่อ ตัวเป่านั่นเอง ตัวเป่าคือคือ จี พี ที ของใครอะนะฮะ ของ TikTok นี่นะฮะตัวเป่า launches by Chinese owner TikTok นะครับงั้นตอนนี้ถ้าถามว่า เอ ไอ ของใคร generative เอ ไอ แล้วกันนะ large language model ของใครที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วก็ได้รับความนิยมที่สุด ตอนนี้เป็นตัวเป่านะครับของ TikTok นะมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ หกสิบห้า ล้าน เอ็ม เอ ยู นะครับในขณะที่ ค่ายที่สองเออค่ายที่ สอง รู้ไหมใครนะครับเอ่อ Kimi นะฮะ เค ไอ เอ็ม ไอ นะอันนี้เป็นแชทบอทเอ่อ developed by Beijing base นะฮะเป็น Moonshot เอ ไอ นะครับอันดับ สาม Ernie Bot นะฮะ Ernie Bot นี่ก็โอ้โหเราอ่านมาหลายรอบแล้วของไปตู้นะฮะไปตู้ยังได้แค่อันดับ สาม นะครับก็ยัง ยังไม่ค่อยดีเท่าเท่าไหร่นะฮะทั้งที่ออกมาก่อนแล้วทุกคนตั้งความหวังไว้ มีคนไป test แล้วมันก็ไม่ค่อย work นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้น หนึ่ง สอง สาม เกิดขึ้นตามนี้เลยนะฮะตัวเป่านะอันดับ หนึ่ง